อืม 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 ว้าว อืม อร่อย อร่อย อืม กรอบ หอม หวาน มัน ติ๊งติ๊งติ๊งสุดยอด ตื่นเต้น อร่อยมากๆเลย มา มาทานด้วยกันเนาะ อืม เรียนค่ะ อืม อืม กินมันเหมือนกับกินเม็ดทานตะวันเลยค่ะ อืม ชีวิตง่ายๆ สบายๆ ในวันฝนตก อืม อืม อุ๊ย อันนี้มีลูกแฝด อืม ดิบก็ทานได้ หลังจากอบแล้วจะเพิ่มความกรอบหวานมันยิ่งขึ้นไปอีก กินแบบหยุดกันไม่อยู่เลยล่ะคะ อืม อืม กรอบ อืม วรุตากินได้ทั้ง หน้าหนาวแค่หน้าหนาวพอ หลังจากนั้นก็คงจะไม่ได้กินแล้ว อืม อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีต้นคาส อืม บุ๊กเอ็กแขอยู่ อยู่ข้างบ้าน ไปหามาเก็บมาทานมาอบนะคะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ หรือจะคั่วก็ได้นะคะ ง่ายๆ และเก็บไว้กินยามเหงาค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ วรุตาขอตัวไปก่อนจะไปกินต่อค่ะ โอเค ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ แต่ยังไงก็ให้กำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สู้ให้ผ่านไปให้ได้ ให้สำเร็จไปในเร็ววันนี้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้วรุตาก็ตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Book again book again book again เล็กกันเล็กกันเล็กกัน อืม อร่อยจริงๆเลย อือหืออือหืออือหือ อื Happy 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 อืม สุดยอดยอดยอด